สวัสดีครับ The Story Shot Podcast ผมน็อตวัชรินทร์อันเวศนะครับ วันนี้จะมาเล่าถึง เรื่องหนึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ ที่น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากจะผลักดันไอเดียของตัวเองไปสู่ จุดที่เป็นความสำเร็จของเราได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ และผมชอบมากๆเลย ในเมืองซานฟรานซิสโกนะครับ วันหนึ่งเนี่ย ได้มีชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสองคนนะครับ คนหนึ่งชื่อว่าเอ่อโจเกฟเวียต้องขออภัยถ้าเกิดผมเรียกชื่อผิดนะครับ แล้วก็เอ่อไบรอันเชสกี้นะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็กำลังคิดอยู่ว่าจะหาเงินมาจ่ายค่าเช่าห้องจากที่ไหนดีนะครับ เพราะว่า งานที่พวกเขาทำอยู่เนี่ยมันก็ไปได้ไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่า ทั้งสองก็นึกขึ้นมาได้ว่าในเมืองซานฟรานซิสโกเนี่ยนะครับกำลังจะมีงานหนึ่งที่ชื่อว่า Design Conference นะครับ แล้วด้วยความที่ว่า งานนี้เป็นงานอีเวนต์ใหญ่ มันทำให้โรงแรมต่างๆในเมืองเนี่ยครับก็เลยถูกจองเต็มทั้งหมดเลย ทั้งคู่ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่า เออจะให้เช่าเป็นเตียงเป่าลมดีไหม หรือว่าในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น Air Bed นะครับ ซึ่ง เขาก็ ให้เช่าเตียงเป่าลมสามเตียงนะครับในห้องนั่งเล่นของพวกเขา แล้วก็ ยังทำอาหารเช้าให้กับแขกที่เข้ามาเช่าด้วยนะครับ และเมื่อทั้งสองคิดว่าไอเดียนี้น่าจะเข้าท่าก็เลยจดทะเบียนเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท แอร์เบดแอนด์เบรคฟาสต์ ดอท คอม ในวันนั้นนะครับ ความหมายก็ตรงตัวเลยก็คือว่าเขามี Airbed ให้แล้วก็มีอาหารเช้าให้ นั่นเอง ปรากฏว่าไอเดียนี้เข้าท่าครับ เพราะว่าในสัปดาห์นั้นเนี่ยมีแขกเข้ามาพักสามคน โดยพวกเขาคิดค่าพัก แปดสิบ เหรียญต่อคืนครับ และหลังจากที่ แขกหรือลูกค้าของพวกเขาได้กลับไปเนี่ย ทั้งโจแล้วก็ไบรอันเนี่ยครับ คิดว่าไอเดียนี้น่าจะต่อยอดได้ ก็เลยลงมือเขียน business model จริงจัง เขาทั้งสองคนมองว่าในสถานการณ์ ที่มีการจัดประชุมใหญ่ๆ ในเมืองต่างๆของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ห้องพักโรงแรมมักจะ ไม่ค่อยพอ เพราะงั้นเนี่ย เขาก็เลยคิดว่าเออเรามาสร้างสื่อกลางให้คนท้องถิ่นแถวนั้นเนี่ยนะครับ สามารถให้ผู้ที่จะมาเข้าร่วมประชุมจากต่างเมือง เข้ามาเช่าส่วนหนึ่งของบ้านตัวเองกันดีไหม แต่ว่าทั้งสองเนี่ยนะครับ ไม่มีความรู้เรื่องการเขียนโปรแกรมมาก่อน ก็เลยไปชวนรูมเมทเก่าของโจนะครับ ชื่อนาธาน ซึ่งคนนี้เนี่ยเขาเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยมาร่วมงานกับเขาในโปรเจกต์นี้ด้วยนะครับ เมื่อเข้าสู่ปี สองพันแปด เนี่ยทั้งสามก็เห็นโอกาสที่ดีในการ ลองทดสอบตลาดจากไอเดียของพวกเขานะครับ และเนื่องจากว่าบารักโอบามาเนี่ยจะเข้าร่วมประชุมในเมืองเดนเวอร์นะครับ แล้วก็คาดว่าในงานประชุมนี้เนี่ยจะมีคนถึง แปดหมื่น คนเข้าร่วมงานเลยทีเดียว พวกเขาก็เลยสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาครับ แล้วก็ สามารถสร้างให้เสร็จสมบูรณ์ได้เพียงแค่สองสัปดาห์ก่อนงานจะเริ่มเท่านั้น และหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีคนเข้ามาแสดงความสนใจว่าจะให้เช่าส่วนหนึ่งของห้องพักของตัวเองเนี่ยนะครับถึงแปดร้อยคนเลยทีเดียว แต่ปัญหาก็เกิดขึ้นครับว่าพวกเราพวกเขายังไม่รู้ว่าจะหาเงินจากตัวโมเดลธุรกิจใหม่นี้ยังไง และในระหว่างที่ยังคิดไม่ออกเนี่ยครับเขาก็พยายามดิ้นรนสุดชีวิตเลยเพื่อที่จะ เอาตัวรอดนะครับให้พอมีเงินใช้ไปก่อนโดยเขาเลือกที่จะใช้ ซื้อซีเรียลมานะครับแบบเหมาเป็นกระสอบแล้วก็มาแบ่งใส่กล่องเล็กๆขาย แล้วตัวกล่องแพคเกจจิ้งเนี่ยนะครับเขาก็วาดเป็นลายการ์ตูนเชิงล้อเลียนนะครับโดยตั้งชื่อซีเรียลของพวกเขาว่า Obama O's แล้วก็ Cap McCain นะครับซึ่งก็มาจากชื่อของจอห์นแมคเคนที่เป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันในช่วงนั้นนะครับ โดยซีเรียลเนี่ยทั้งสองคนก็ขายกล่องละ เอ่อขออภัยครับสามคนแล้วเนาะก็ขายกล่องละสี่สิบเหรียญ ปรากฏว่าลายเส้นล้อเลียนในกล่องเนี่ยนะครับก็ เอ่อเข้ากับเทศกาลแล้วก็ถูกใจ คนซื้อเป็นอย่างมากนะครับทำให้ทั้งสามคนเนี่ยสามารถขายซีเรียลเนี่ยได้ถึง สามหมื่น เหรียญซึ่งสามารถต่อชีวิตพวกเขาได้ไปอีก หลายสัปดาห์เลยทีเดียว โดยไอเดียดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ทำให้เจ้าพ่อวงการ Venture Capital อย่าง Paul Graham เนี่ยก็สนใจทั้งสามคนนี้ขึ้นมาแล้วคิดว่าไอเดียนี้ น่าจะต่อยอดได้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นเนี่ยเขายังมองถึงความมุ่งมั่น ของทั้งสามคนนี้นะครับผมก็เลย ให้เงินทุนปรับปรุงเว็บไซต์มาถึง สองหมื่น เหรียญด้วยกัน ทำให้เขาทั้งสามคนนี้นะครับสามารถขยายกิจการได้มากขึ้น แล้วในช่วงเวลานี้เองเนี่ยครับพวกเขาก็เปลี่ยนวิธีจากการทำธุรกิจคือเดิมทีเนี่ยให้ลูกค้าจ่ายเงินกับผู้เช่าโดยตรงนะครับกลายมาเป็นการบริหารการจ่ายเงินทั้งหมดแล้วก็เก็บค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเนื่องจากชื่อของเว็บไซต์เนี่ยเดิมทีมันยาวไปหน่อยก็เลยย่อเหลือแค่ airbnb ดอท คอม นะครับก็เลยเป็นที่มาของ บริษัท Airbnb จนถึงทุกวันนี้นั่นเอง ทีนี้ต่อมาในปี สองพันเก้า เนี่ยนะครับทั้งสามก็ ต้องการเงินก้อนที่ใหญ่ขึ้นสำหรับการขยาย กิจการนะครับ เขาก็เลยย้ายไปที่นิวยอร์กเพื่อขอเข้าพบกับเฟร็ดวิลสันนะครับผู้ก่อตั้ง Union Square Ventures นะครับซึ่งเป็นบริษัท Venture Capital ชื่อดังที่ลงทุนในธุรกิจสตาร์ทอัพที่โด่งดังมากมายนะครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือว่า Foursquare นะครับ โดยทั้งสามคนนี้นะครับก็เล่าเรื่องธุรกิจให้กับเฟร็ดฟังว่า เขาอยากจะทำอะไรกับ Airbnb บ้างนะครับ แล้วก็ เล่าเรื่องราวของการขายซีเรียลรูปล้อเลียนโอบามากับแมคเคนแล้วก็มอบซีเรียลให้เฟร็ดไปกล่องหนึ่ง แล้วหลังจากที่เฟร็ดฟังเรื่องราวพวกนี้จบเนี่ยนะครับเขาก็ นึกภาพไม่ออกเลยว่าธุรกิจที่เอาห้องนั่งเล่นของตัวเองมาให้คนอื่นเช่าเนี่ยมันจะสามารถ scale up ได้ใหญ่ขนาดไหนนะครับเพราะเขามองไม่ออกเลยในตอนนั้น แล้วเฟร็ดก็บอกกับสามคนนี้ว่า ลืมไปซะเถอะมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็ ปฏิเสธข้อเสนอในที่สุด ซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับเฟร็ดวิลสันก็ยอมรับว่าการตัดสินใจครั้งนั้นเนี่ยคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตการทำงานของเขานะครับ วันหนึ่งเขาได้เขียนในบล็อกส่วนตัวในในปีหลังจากนั้นว่า เราตัดสินใจผิดพลาดเพราะมัวแต่มองว่าเด็กหนุ่มสามคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ โดยไม่ได้มองว่าพวกเขาจะสามารถทำอะไรได้ต่อไป แม้เราจะมีความภูมิใจกับการตัดสินใจในการลงทุนของเรา แต่มันก็มีบางครั้งที่เราทำผิดไปบ้าง เราพลาดที่ตัดสินใจไม่ลงทุนใน Airbnb ทั้งๆที่เราชอบพวกเขา มันเป็นความผิดพลาดอันยิ่งใหญ่และกล่องซีเรียลนี้จะอยู่ในห้องประชุมของที่นี่ตลอดไปเพื่อเป็นการเตือนไม่ให้เราทำผิดพลาดแบบนั้นอีก และแน่นอนครับ กล่องซีเรียลกล่องนั้นเนี่ยก็ยังคงอยู่ในห้องประชุมของ Union Square Ventures จนถึงทุกวันนี้เพื่อเป็นบทเรียนว่า เอ่อ อย่าอย่าดูถูก ไอเดียใหม่ๆที่เกิดขึ้น นะครับ ทีนี้กลับมาที่ทั้งสามคนนี้นะครับเมื่อเขาได้รับการปฏิเสธในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไปหานักลงทุนอีกหลายคนนะครับแต่ แน่นอนว่าก็ถูกปฏิเสธเกือบทั้งหมดจนกระทั่งมาเจอเอ่อซิโคเอียนะครับ ซึ่งแม้ว่า เขาจะคิดว่าความคิดนี้มันจะดูแบบ ดูอาจจะดูโอเวอร์ดูเพี้ยนไปนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ตัดสินใจที่จะลองดูสักตั้งหนึ่ง ผู้ก่อตั้งทั้งสามคนนี้นะครับเชื่อว่าแนวทางการทำธุรกิจของ Airbnb เนี่ยจะช่วยให้ทั้งเจ้าของบ้านนะครับที่อยากจะหารายได้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็แขกที่มาพักหรือว่าลูกค้าเนี่ยจะมีตัวเลือกของที่พักมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นเคสหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็น win win เอ่อ win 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 สำหรับทั้งสามฝ่ายนะครับ ทั้งสามคนทำงานหนักนะครับแล้วก็มีชีวิตที่เรียบง่ายนะครับโจและไบรอันเนี่ยก็ยังคง เช่าห้องเดิมตอนที่พวกเขาเริ่ม Airbnb นะครับโดยเฉพาะไบรอันเนี่ยที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า เขาไม่ชอบเป็นเจ้าของอะไรนะครับเตียงสักหลังเขาก็ยังไม่มีเลยเขาบอกว่าความสุขของเขาเนี่ย ไม่ใช่การมีเงินมากแต่เป็นการได้ทำงานในสิ่งที่เขารักนะครับ ซึ่งพอผ่านไปห้าปีหลังจากการเริ่มกิจการด้วยเหตุผลที่ว่าโจและไบรอันเนี่ยครับไม่มีเงินจ่ายค่าห้องนั้นตอนนั้นเนี่ย แล้วในการประเมินในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยนะครับ Airbnb เป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงถึง สามแสนสองหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยถ้า ทั้งสามคนนี้นะครับหมดกำลังใจที่จะผลักดันไอเดียตอนที่ Union Square Ventures บอกว่าไอเดียของพวกเขาเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาที่พวกเราครับถ้าเกิดว่าเราต้องการจะทำอะไรให้สำเร็จจริงๆเนี่ยครับบางครั้งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องฟังเสียงคนอื่นมาก มากนักนะครับเพราะว่าคนที่รู้ศักยภาพของตัวเองดีที่สุดก็คือตัวเราเอง นะครับ ถ้าเราตั้งใจ และเราคิดว่ามันทำได้มันเป็นไปได้ก็ ผลักดันมันให้สุด นะครับผม แล้ว ถ้าเรามีความเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ไฟอย่างเต็มที่นะครับไม่ช้าก็เร็วความสำเร็จ หรือเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็จะเป็นของเราในที่สุดนะครับและนี่คือ The Story Shot Podcast แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ